ทุกคนทุกคนเห็นอะไรไหมคะไดโนเสาร์ตัวใหญ่เต็มไปหมดเลยนู่นโอ้มาพร้อมกับแก๊งไดโนเสาร์แล้วก็มีแม่วัวด้วยทุกคนนี่ นี่แม่วัวออกมาเล่นกับแก๊งไดโนเสาร์ด้วย ว้าวสุดยอดเลย นี่ นี่ทุกคนโอเค แม่วัวจบแล้วเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันเลย เป็นเจ้าไทรเซราทอปส์นี่ โอ้โห ตัวใหญ่มากๆเลยทุกคน นี่กัดมันเลยงำงำงำเอามาดูไปตัวต่อไปกันเลยนี่ นี่ว้าวอ่ะนี่เดินโชว์เลย โอเค เดี๋ยวเราปล่อยตัวตัดไปเล่นด้วยกันดีกว่าเจ้าทีเร็กซ์นี่สุดยอดไปเลยทุกคน โอ้โห ทีเร็กซ์เดินต่อไปเลยนี่ โอ้โห ดูไดโนเสาร์ตัวใหญ่มองเจ้าทีเร็กซ์อยู่นะ นี่ว้าว สุดยอดไปเลย โอเคทุกคน วันนี้เราลาทุกคนไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายทุกคน